สวัสดีครับเพื่อนๆชาว dvreview.net ทุกคนครับ วันนี้ เราก็ถือว่าเราก็ได้ไปเที่ยว แล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะพาไปชมงาน NAB แต่ NAB 2011 นะครับ ที่ จัดที่ลาสเวกัส เมื่อประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมา นี่นะฮะ แต่ผมก็คงไม่ได้ไป พาไปชมทุกซอกทุกมุมอะไรนะครับ ผมจะมา แนะนำนะครับกล้องรุ่นใหม่ที่ได้มาเปิดตัวในงานนี้นะครับ ของ Panasonic นะครับ ซึ่งผมได้แจ้ง ข่าวเบื้องต้นไปแล้วนะครับในเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ Panasonic นี่กำลังจะออก วางจำหน่ายกล้องรุ่นใหม่อีก 3 รุ่นนะครับ ในลายกล้องโปรเนี่ยนะครับจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น handheld นะครับ ก็สตาร์ทเริ่มต้นก็อยู่ที่ 100,000 up ขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกัน 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือ Panasonic AG AC 130 นะครับ แล้วก็เป็น AG AC 160 แล้วก็ AG HPX 250 นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรียงตามนี้ก็เรียงตามการไล่ระดับราคาเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ เรียกว่านำคลิปวิดีโอนะครับที่ทาง มีคนอัปโหลดไปแล้วนะครับ ฝรั่งเขาอัปโหลดไปแล้วนะครับ ที่เขาไปเยี่ยมชมงานมา แต่ผมจะมาเจาะตรงที่จะ close up ไปแต่ละรุ่นแต่ละตัว แล้วก็เราจะว่ากันไปถึงเรื่องสเปคในแต่ละรุ่นกันเลยนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กันโดยคร่าวๆไปก่อนนะครับ ถือว่าเป็นการ preview เบื้องต้นนะครับ ถือว่าเป็นการ preview เบื้องต้นก่อนที่จะมีการวางจำหน่ายจริง และตอนช่วงที่มีการวางจำหน่ายเนี่ยผมจะ ทยอยนะครับนำเอากล้องรุ่น ที่จำหน่ายเนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แล้วก็ตัวผมเองคงจะมีใช้ไว้ใช้เองเช่นกันนะครับ ก็คง ถ้าผมสังเกตดูผมก็สนใจ 130 อยู่นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรา มาชมกันเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผม ก็นี่เป็นงาน NAB นะครับ 2011 นะครับ สำหรับ รุ่นที่ผม กำลังโพสต์ให้เพื่อนๆชมอยู่นี่นะครับ เป็น รุ่น Panasonic AG AC 130 นะครับผม 130 ซึ่งถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย 130 และ 160 เนี่ยจะเหมือนกันมากนะครับ แต่จะต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรามาดูกัน นะครับ ผมขออนุญาต play ไปอีกนิดนึงนะครับผม โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ โอเค นะฮะถ้าสังเกตนะครับรุ่น AG-AC130 เนี่ยสเปคคร่าวๆนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับสเปคของ ที่เห็นชัดเจนนะครับ ก็จะใช้ชิปรุ่นใหม่นะครับของ Panasonic นะครับ ใช้ชิป โหมดนะครับ ซึ่งเป็นใช้ 3 โหมดด้วยกันนะครับ ซึ่ง จะมีขนาด นะครับของชิปถึง1:3เลยทีเดียว นะครับ ถือว่าเป็นดึงเอาชิป ของรุ่นHD Pro มาเลยนะครับ ก็คือดึงมาจากรุ่น HPX 330 นะครับ HPX 330 ก็คือรุ่นนี้นะครับ ซึ่งสังเกตว่าจะใช้ชิปนะครับในขนาดเดียวกันเลยเป็นชิป 3 mode นะครับ เป็นชิป 3 mode ในขนาดเดียวกันเลยนะครับ 2.2 ล้านเมกะพิกเซล นะครับ สังเกตดูนะครับ เห็นไหมฮะ เรียกว่าดึงชิปจากตัวนี้ ลงมาเลยทีเดียวนะครับ ครับ แล้วก็ ในส่วนต่อมานะครับ ในส่วนต่อมานะครับชิปเนี่ยถือว่าน่าสนใจแล้ว นะครับแค่ชิปเพราะว่า ผมขอเท้าความอีกนิดนึงนะครับเผื่อจะได้เพราะว่าเพื่อนๆคงจะนึกถึงว่าเอ๊ะ ถ้าในรุ่นนี้ออกเนี่ยแล้วก็152ล่ะ นะครับ152เนี่ยนะครับขออนุญาต152เนี่ย ก็จะออกมาก็ร่วมๆ2ปีแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยแน่นอนว่าเรื่องชิปมันก็ต้องต่างกันนะครับถ้าสังเกตดูนะครับ152จะใช้ชิป เป็น CCD นะครับ CCD ขนาด 1/3 เหมือนกันนะครับเป็น3 CCD นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ย่อมต่างกันในเรื่อง ถ้าสังเกตเนี่ย Panasonic เนี่ยจะถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆล่าสุดรุ่นล่าๆเลยนะครับก็จะเห็นว่าใช้ชิป 3 mode เข้ามานะครับ มันก็เลยยังผสมปนเปกันอยู่สำหรับ Panasonic นะครับจะไม่เหมือน Sony นะครับ Sony จะใช้ C mode หมด นะครับจะไม่มี CCD เข้ามาผสมปนเปนะครับแต่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย Pana คงจะใช้ชิป 3 mode หมด นะครับในรุ่นลักษณะแสนอัพ นะครับผมนะฮะ152เนี่ยก็เรียกว่าก็ยังอยู่ในตลาดต่อไปนะครับแต่ยังถือว่า ยังทันสมัยอยู่นะครับไม่ได้ตกรุ่นอะไรนะครับยังไม่ได้ตกรุ่นอะไรนะครับ130ก็ถือว่าสเปคก็ย่อมต่างกันในเรื่องสเปค นะครับผมแต่ประสิทธิภาพผมคิดว่ามันใกล้เคียงกันในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแน่นอนว่าชิปต่างกันก็จะมีผล ในลักษณะของ แน่นอนว่าจะมีผลเรื่องในส่วนของภาพแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของโทนหรือแกมสีของภาพนะครับแต่ผมก็คิดว่ามันใกล้เคียงกันนะครับโอเคครับต่อมาเนี่ยเมื่อเซนเซอร์ผมคิดว่าโอเคแล้วต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ การซูม นะครับเลนส์ ซูม ของตัว AC 130เนี่ย สามารถซูมได้ถึง 21x เลยนะครับซึ่งมันจะต่างกับ ตัว 152 ด้วยซ้ำไป 152 เนี่ยซูมได้ แค่ 13x ด้วยกัน นะครับถ้าสังเกตดูเห็นไหมฮะจะซูมได้แค่ 13x เท่านั้นนะครับ ยิ่งถ้าเป็นรุ่นเก่ากว่านี้อย่างเช่นพวก DVX 102 เนี่ยจะซูมได้แค่ 10x เองนะครับซึ่งหลายคนที่ทำงาน OB อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเพราะซูมได้ไม่เยอะนะครับแต่คราวนี้เนี่ยก็คงสะใจแน่นอนครับนะครับรุ่นใหม่ก็จะออกมาซูมถึง 21x นะครับมากกว่าของ Sony 1x ด้วยซ้ำไป Sony เนี่ยจะส่วนใหญ่จะซูมได้ 20x นะครับแต่ของพานาตอนนี้มา 21x เลย 21x เลยผมถือว่าซูมได้ไกลมากนะครับในลักษณะของตั้งแต่พานาทำในลักษณะของซีรีส์พวกนี้มานะครับแล้วส่วนอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับของ 130 เนี่ยก็จะ เป็นใช้การ์ด ADSC นะครับซึ่ง สามารถใส่มีช่องสล็อตใส่การ์ดเนี่ยได้ถึง2สล็อตด้วยกัน นะครับปกติ 152 นี่ก็ใส่ได้สล็อตเดียวนะครับผมต่อมาเนี่ย record ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือน 152 ใช้โค้ด AVC HD เหมือนกันนะครับซึ่งสามารถ record เป็น Full HD ก็ได้นะครับเราจะถ่าย High Def เป็น Full HD ในไซส์ต่างๆนี้ได้นะครับ1920 คูณ 5คูณ 1080 นะครับเราสามารถ record เป็น Full HD ได้นะครับแล้วยัง record เป็น DV ได้ด้วยนะครับซึ่งในตัวสเปคมันเนี่ยมันจะแจ้งอยู่แล้วว่าถ่าย HD ก็ได้ SD S Superman นะและ D Standard Deflection ก็ได้นะครับซึ่งปรับได้ในตัวนะครับ แล้วพวก ระบบ Manual Focus หรือการซูมหรือ ไอวงพวกวงแหวนไอริสต่างๆเนี่ยเรียกว่าพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับพิเศษเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวผมจะกลับไปให้ชมภาพตัวจริงๆของมันนะครับแต่พูดคร่าวๆให้ฟังก่อนนะตอนนี้นะครับว่ามันมีข้อเด่นอะไรของมันในตัวรุ่นใหม่นี้นะครับ มันจะมี3วงแหวน นะครับซึ่งปกติของ Panasonic เองเนี่ย จะมีวงแหวน Manual Focus นะครับแล้วก็วงแหวนซูม นะครับซึ่งจะมีอยู่แล้วนะครับ2วงแหวนตลอดมาตั้งแต่รุ่นเก่าเช่นพวก DVX 102 อะไรก็จะมีหมดนะครับ ต่อมา Input เสียง นะครับ Input เสียงก็จะเป็นแบบ XLR นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ Panasonic ก็จะทำ Input ลักษณะนี้มาอยู่แล้วในกล้องตั้งแต่ในซีรีส์ก่อนๆหน้านี้นะครับ ลักษณะกล้องแสนกว่าส่วนใหญ่จะเป็น Input แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมี Output DV นะครับ ยังมี Output DV นะครับ มีด้วยนะครับ Output DV ก็เวลาเรา ต้องการจะเอา Output เป็นดิจิตอล นะครับ สามารถจะ Output ได้ นะครับ ซึ่งบางรุ่น หรือบางแบรนด์อาจจะไม่มีให้นะครับ แต่เพื่อนๆลอง จำสเปคนี้ไว้ให้ดีนะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปชม รุ่น AC 160 นะครับ เพราะ 130 เนี่ยมันเป็นตัวที่ราคาต่ำกว่า ถึง body จะเหมือนกัน แต่มันโดนตัดอะไรบางอย่างออกไปนะครับ ซึ่งทำให้ 130 กับ 160 เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ แต่ body ข้างนอกเหมือนกัน สเปคข้างในเหมือนกันนะครับ แต่หลังต่างกันเรื่องบางอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา ของกล้องวิดีโอ ที่มีวางจำหน่ายโซนี่ก็ทำแบบนี้ครับ อาทิเช่น FX 1000 นะครับ กับ Z5 นะครับ body ข้างนอกดูเหมือนกัน แต่จะต่างกันเรื่องพอร์ตสัญญาณนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกลับมาดู body กันนิดหน่อยนะครับ โอเค นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ เริ่มตั้งแต่ <coughs> ตรงเลนส์เลยนะครับ ตรง การดีไซน์ตรงช่วงเลนส์ตรงนี้ ผมว่ามันจะคล้ายๆเหมือนเดิม ตรงจับ มันจะจับได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ แต่ว่าเรามันเพิ่มแถบสีแดงนี้ขึ้นมานะครับ ผมคิดว่ามันคงเป็นการบ่งบอก เป็น เขาเรียกบุคลิกลักษณะของซีรีส์ใหม่ๆ เพราะว่าถ้าสังเกต MDH1 ก็จะ MDH1 ตัวที่ราคาต่ำที่สุดใน Panasonic ที่เป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ก็จะคาดสีแดงนี้เหมือนกัน ผมคิดว่าก็จะเป็นการให้รู้ไปในตัวด้วยนะครับ รู้อะไรบ้างก็จะรู้อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าก็ใช้ชิป CMOS นะครับ เป็นชิปใหม่ของ Panasonic แต่ว่า MDH1 เนี่ยไม่ได้ใช้ 3 โหมดนะครับ คือใช้ 1 โหมด ใช้ชิปเดียวนะครับ ถัดออกมานะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น ซูม นะครับ วงแหวนซูม นะครับ ตรงนี้เป็นวงแหวนโฟกัส เวลาเราจะเล่น manual นะครับ ตรงนี้เป็นวงแหวนโฟกัส ตรงนี้เป็นวงแหวนซูม นะครับ เราก็จะเล่น servo ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะมีปุ่มปรับ servo นะครับ ล็อก servo เหมือนเดิม แล้วถัดมานะครับที่พิเศษมากกว่าเดิมอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตหรือติดตามกล้อง ยี่ห้ออื่นๆอย่างเช่นโซนี่นะครับหรือ Canon เนี่ยก็จะมีรุ่นใหม่ๆสังเกตจะมีวงแหวนที่3วงแหวนนี้ก็จะเป็นวงแหวน เป็นปรับ manual iris นะครับผมคิดว่าดีมากเลยนะครับ ที่ดีไซน์โดยเอาวงแหวน iris มาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะปกติเวลาเราใช้งานเนี่ยจะทำให้เราปรับ iris นี้ได้สะดวกมากเพราะเราใช้บ่อยฮะเพราะส่วนใหญ่คนที่เล่นกล้องลักษณะนี้เป็นกลุ่มอาชีพอย่างเราเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะฮะ ถ้าใช้งานจริงๆนะ หรือผมเองเนี่ยจะบอกได้ทันทีเลยว่า ใช้บ่อยมากครับ นะครับซึ่งถ้าอยู่ตรงนี้ทำให้เรามันเขาเรียกเรา control กล้องก็สะดวกนะครับแล้วสามารถจะปรับ ไอริสได้สะดวกเนี่ยทำให้คล่องตัวหรือปรับได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วกล้องก็จะมั่นคงขึ้นถ้ามันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าปกติการปรับไอริสเนี่ยมันจะดูด้านข้างนะครับซึ่งมันจะเป็นปุ่มมันจะเป็นโลอยู่ด้านข้างเล็กๆอย่างนี้ครับทำให้เราต้องเลื่อนเอื้อมมือนะครับจากตรงนี้ครับมาไว้ตรงนี้ทำให้ไม่สะดวกนะครับแต่พอเปลี่ยนจากไอ้ส่วนของตรงนี้ด้านข้างมาอยู่ตรงคอวงแหวนที่3ทำให้การ control สะดวกขึ้นนะครับ ซึ่ง152นะครับจะมีแค่2วงแหวนเหมือนกันนะครับหรือรุ่นเก่าๆที่ออกก่อนเนี่ยก็จะมี2วงแหวนนะครับแต่นี่ถือว่าเป็นรุ่น ปฏิวัติกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Panasonic นะครับสำหรับนี้แต่ Sony Canon อาจจะทำ ดีไซน์แซงไปก่อนแล้วนะครับแล้วต่อมานะครับลองตามเมาส์ผมมาเรื่อยๆนะครับดูตรงส่วนของตรงนี้นะครับเป็น ND filter นะครับซึ่งปกติแล้วกล้องหลักแสนของทุกแบรนด์เนี่ยจะมีมาให้นะครับคือเหมือนกับว่าจะเอาฟังก์ชันของกล้องเป็นพวก HD Pro หรือตั้งแต่ DV Pro เก่าๆเนี่ยก็จะมีอย่างนี้มาพวก DVX ตั้งแต่ DVX 100อะไรก็จะมี ND filter ลักษณะนี้มานะครับซึ่งรุ่นใหม่ๆเนี่ย จะมีND filter ให้นะครับซึ่ง3ให้มา3ทับด้วยกันนะครับปกติรุ่นเก่าๆอย่างเช่น DVX 100 102 หรืออะไรพวกนี้จะให้มาแค่2ทับนะครับแต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยให้มาถึง3ทับ1ทับ4 1ทับ16 1ทับ64นะครับซึ่ง ผมถือว่า ตรงฟังก์ชันนี้เขาใช้บ่อยเหมือนกันนะครับใช้บ่อยใช้เรียกว่าเวลากลางแจ้งหรือว่าอะไรเนี่ยจำเป็นทีเดียวแล้วครับที่ต้องใช้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ ด้านล่างนะครับลองตามเมาส์มานะครับในส่วนของฟังก์ชันไอ Focus Axis นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะใน 152 ก็จะมีฟังก์ชันนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าระบบฟังก์ชันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะแยกเป็นหมวดเอามาฝากนะครับซึ่งมันจะทำให้เราสามารถโฟกัสได้ง่ายขึ้นนะครับผม สะดวกขึ้นนะครับ ซึ่งในรุ่นเก่าๆที่ก่อน 152 หรือก่อนตัวนี้ ในรุ่นเก่าจะไม่มีจะมีในรุ่นใหม่ นะครับ พวกHMC 41 ก็มีนะครับ ฟังก์ชันนี้เข้ามาระบบโฟกัสนี้นะครับ ต่อมานะครับ ในมองลงมาถัดลงมาข้างล่างนะครับ ในหมวด ปรับหมวดโฟกัสเนี่ยก็จะปรับ ถ้าอยากให้ auto focus ก็เราสามารถจะปรับตรงส่วนตรงฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ หรือ manual นะครับก็อยู่ตรงนี้พวก Infinity อะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับ หรือ Pause Auto นะครับ หรือ เป็นในส่วนของ ปุ่ม ในส่วนตรงนี้จะเป็นการซูม นะครับ ผมคิดว่าใน ก็จะเป็นในพวก servo หรือว่าอะไรครับ จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับล็อกกับปลดคลายนะครับ ปกติในรุ่นเก่าๆอาจจะอยู่ในตำแหน่งอื่นนะครับ หรือ 152 ก็จะอยู่ ในตำแหน่งด้านข้างตรงนี้เหมือนกันนะครับ ด้านข้างตรงนี้เหมือนกันนะครับ ต่อมาถัดมาด้านบนนะครับ ด้านบนอีกนิดนึงนะครับ การที่ปุ่มต่างๆ พวกนี้ความจริงมันก็อยู่ในทุกๆ รุ่นอยู่แล้วนะครับ โดยรวมนะครับ แต่มันจะมีเพิ่มขึ้นมาบางอย่างนะครับ อย่างที่ผมบอกก็จะเป็นลักษณะของเนี่ยครับ แล้ว พวกระบบกันสั่น ปุ่ม ตั้งกันสั่นได้นะครับ เป็นระบบ OIS ซึ่ง Panasonic ใช้มาตั้งแต่รุ่นเก่าๆแล้วนะครับ แล้วก็มีพัฒนาระบบ OIS รุ่นใหม่ๆเข้ามานะครับ ซึ่งปกติปุ่มเนี่ยก็จะอยู่ถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยอาจจะอยู่ในส่วนของเวลาเปิดจอขึ้นมาก็จะอยู่ด้านในนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยเอามาอยู่ด้านนอกนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันสะดวกดีนะครับ เพราะว่า Panasonic คงจะคิดแก้ไขจากข้อบกพร่องจากรุ่นเก่าๆขึ้นมานะครับ เพราะว่าปกติเวลาเราจะกดใช้เนี่ยจะมาเปิดจออยู่ก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ แล้วพวก user ต่างๆนะครับ ปุ่ม user ค่าต่างๆเนี่ยก็มาอยู่เรียงแถวกันตรงนี้นะครับ เพราะถ้าสังเกต ดูรุ่นเก่าๆนะครับ ใครเคยใช้รุ่นตั้งแต่รุ่น DVX 100 102 หรืออะไรมาเนี่ย user บางทีมันจะอยู่ตำแหน่งแยกออกจากกันนะครับทำให้อยู่คนละทิศคนละทาง เวลาจะกดใช้งาน มันไม่สะดวกนะครับ แต่พอมาอยู่เรียงกันในส่วนตรงนี้เนี่ยทำให้สะดวกขึ้นนะครับ ใช้งานกดนะครับว่าบางทีเราอยากเลือก color bar ตั้ง color bar หรือจะตั้ง user ต่างๆ ที่จะปรับใช้พวก backlight พวกอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ จะทำให้กด ได้ง่ายและก็สะดวกนะครับ นะครับ ลองดูถัดลงมานะครับ ด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างเลย ไอ้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกสามารถจะเพิ่มลด gain ได้นะครับ มี 3 ระดับนะครับ gain ก็จะมีเหมือนเดิมครับ ตั้งแต่รุ่นเก่าจะเป็น low medium high นะครับตรง gain ก็ถ้าอยากในที่แสงน้อยอย่างเงี้ยอยากเพิ่มแสงนะครับ เร่ง gain ขึ้นมาก็แต่อาจจะแลกด้วย noise ที่มากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับโอเคอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมก็เรียกว่าอยู่แถวแถวเดิมนะครับ ถัดออกมาก็จะเป็น พวก ระบบล็อก white balance นะครับจะมีเหมือนเดิมเลยตั้งแต่รุ่นเก่านะครับจนถึงปัจจุบันก็จะมีรุ่นนี้นะครับตรงส่วนตรงนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับถ้าสังเกตกล้องรุ่นใหม่ๆหรือกล้องเพิ่งเปลี่ยนเลนส์ได้ที่เพิ่งออกพวก AF102 นะครับก็จะมีพวกจอยสติ๊ก ตรงนี้นะครับก็มาให้เลื่อนผมคิดว่ามันจะเป็นระบบ control ในส่วนของการเลื่อนตำแหน่งโฟกัสได้นะครับผมชอบฟังก์ชันนี้มากนะครับในตัว152ก็จะไม่มีจอยอย่างนี้ให้ใช้นะครับผมว่ามันทำสามารถจะ control ในส่วนโฟกัสได้สะดวกดีนะครับส่วน ในส่วนแถวนี้เนี่ย ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นฟังก์ชันหรือระบบ คือแต่ผมสังเกตว่ามันก็แยกออกมามันมีตั้งแต่152แล้วนะครับแยกออกมาในส่วนตรงนี้นะครับ แยกออกมาให้เลือกใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ มองถัดไปนิดนึง นะครับ ขอ